กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีวัดแห่งหนึ่งใกล้หมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญ ที่วัดแห่งนี้มีหลวงตารูปหนึ่ง เป็นที่เคารพศรัทธากับคนในหมู่บ้าน ชื่อหลวงตาบัว ท่านมีเมตตามาก ไม่ว่าใครมาขอร้องให้ท่านช่วยอะไร ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงท่านก็ช่วยหมด หมาแมวที่คนมาปล่อยที่วัด ท่านก็เมตตาดูแลให้ข้าวกิน จนกระทั่งวันหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งมาขอหลวงตาบัวอยู่เป็นอุปถากรับใช้ เพราะว่าพ่อกับแม่ของตนนั้นได้เสียชีวิตแล้ว เด็กชายคนนี้ชื่อช้าง เดิมเด็กชายคนนี้เป็นลูกของเศรษฐี แต่ด้วยแม่มาเสียชีวิตทำให้พ่อแต่งงานกับเมียคนใหม่ หลังจากพ่อตายแม่เลี้ยงก็ไม่เคยมาดูดำดูดีเด็กชาย บางวันก็อดอยาก น่าสงสารยิ่งกว่าข้าทาส แต่เนื่องจากแม่เลี้ยงคนใหม่กลัวว่าญาติฝั่งพ่อจะตำหนิตนเองที่เลี้ยงดูไม่ดี จึงใส่ร้ายเด็กชายว่าเป็นเด็กเกเร ไม่ชอบเรียนหนังสือ และทำร้ายคนในบ้าน แม่เลี้ยงจึงส่งเด็กชายไปอยู่ที่วัด ช้างเมื่อได้ยินว่าแม่เลี้ยงส่งตนไปอยู่ที่วัดก็ดีใจ คิดว่าดีกว่าอยู่กับคนใจบาปใจมาร จากนั้นเขาก็ย้ายไปอยู่กับหลวงตาตั้งแต่เด็ก และอยู่ที่นั่นจนโตเป็นหนุ่มและไม่กลับบ้านอีกเลย ช้างเมื่อมาอยู่กับหลวงตาท่านก็เมตตาอบรมสั่งสอน ให้ร่ำเรียนหนังสือ ทำให้เขานั้นอ่านออกเขียนได้บ้าง ด้วยความกตัญญูที่มีต่อหลวงตา ทำให้ช้างไม่ออกไปทำงานที่อื่น เพราะหลวงตาอายุมากแล้ว เป็นผู้ป่วยติดเตียง ชายหนุ่มอยากดูแลหลวงตา วันหนึ่งหลวงตาได้พูดกับช้างว่า เอ็งไม่คิดที่จะไปสอบเป็นข้าราชการเหมือนคนอื่นเขาบ้างหรือช้าง ไม่ครับหลวงตา ผมอยากดูแลหลวงตาแบบนี้ครับ เอ็งเป็นคนดี มีความกตัญญู ต่อไปชีวิตเอ็งจะเจริญ หลวงตาเอ่ยปากชม ช้างดูแลหลวงตาเป็นอย่างดี อุปถากรับใช้ จนทุกคนต่างชื่นชมในความดีของเขา และเขาก็ดูแลหลวงตาจนท่านได้มรณภาพไป เมื่อหลวงตาไม่อยู่ ช้างก็ช่วยเหลืองานวัด ทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อ ถ้าไม่มีงานก็จะออกไปรับจ้างทั่วไป ญาติของหลวงพ่อเห็นว่าช้างเป็นคนดี จึงยกที่ดินหลังวัดให้ และได้สร้างบ้านหลังเล็กๆให้เขาอยู่ เพราะช้างจะได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายมากขึ้น วันหนึ่งขณะที่ช้างออกไปรับจ้างขนปืน เขาได้นั่งพักอยู่ที่ศาลา ขณะนั้นเขาได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง สภาพเธอนั้นเหมือนคนไร้บ้าน เนื้อตัวสกปรก เธอทำท่าเหมือนคนมาขออาหารกิน แต่ด้วยความที่เธอนั้นเนื้อตัวมอมแมมและมีกลิ่นเหม็น ทำให้ผู้คนรังเกียจ บ้างก็ตวาดไล่เธอ บ้างก็ใช้ไม้ขว้างใส่เธอ ออกไป อย่ามาใกล้ กลิ่นเหม็นขนาดนี้จะอ้วกอยู่แล้ว ไป ออกไป ชายคนหนึ่งตวาดเธออย่างไม่ใยดี ช้างได้เห็นดังนั้นจึงเข้าไปช่วยเพราะสงสาร จากนั้นก็หาข้าวหาน้ำมาให้หญิงสาว หญิงสาวยกมือไหว้ขอบคุณ ช้างได้สังเกตว่าเธอนั้นป่วยเป็นโรคผิวหนัง อีกทั้งร่างกายยังโดนทำร้ายทุบตี ช้างสงสารจึงถามเธอว่า บ้านของเธออยู่ที่ไหนหรอ หญิงสาวไม่ตอบเอาแต่ส่ายหัว จากนั้นช้างก็ได้ถามเธอต่อว่า เธอเข้าใจที่ฉันพูดไหม หญิงสาวพยักหน้า เมื่อเห็นว่าเธอไม่พูดอะไร ก็เข้าใจไปเองว่าเธอเป็นใบ้ ช้างเห็นว่าเธอเป็นผู้หญิง และสภาพของเธอในตอนนี้ก็เหมือนกับสภาพที่เขาเป็นในวัยเด็ก ที่โดนแม่เลี้ยงทำร้าย ก็สงสาร จึงพาผู้หญิงคนนั้นกลับมาที่บ้าน และเขาก็ได้ให้เธออาศัยอยู่ด้วย จะได้ช่วยเธอได้สะดวก ทุกๆวันช้างจะนำอาหารมาให้เธอ หญิงสาวเห็นว่าช้างเป็นคนดีจึงยอมพูดด้วย ขอบใจพี่ช้างมากนะที่ช่วยฉันไว้ หญิงสาวพูดขึ้น ช้างเมื่อรู้ว่าเธอพูดได้ก็ดีใจ จึงถามว่า นี่เธอพูดได้ด้วยหรือ แล้ววันนั้นทำไมไม่พูดล่ะ ฉันขอโทษจ้ะ ฉันโดนทำร้ายมามาก ฉันจึงกลัวไม่กล้าพูด แล้วเธอมีบ้านไหม ฉันจำอะไรไม่ได้เลยจ้ะ ฉันรู้แค่ว่าฉันฟื้นมาจากกองขยะ หลังจากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นไร อยู่ที่นี่ไปก่อนก็ได้ ไว้หายดีแล้วค่อยว่ากัน หญิงสาวยิ้มโล่งใจที่ช้างนั้นได้ช่วยเหลือเธอ ทุกๆวันที่ช้างออกไปทำงาน เธอจะช่วยเขาทำความสะอาดบ้านเป็นอย่างดี จนวันหนึ่งมีขโมยมาปล้นบ้าน โจรได้ย่องเข้าไปข้างในบ้าน โดยที่ไม่รู้ว่ามีหญิงสาวอยู่ข้างใน พวกโจรได้เห็นหญิงสาวก็ตกใจ คิดว่าเป็นผี เพราะผมของเธอนั้นรกรุงรัง ผิวหนังพุพองเป็นหนองและเลือด จึงรีบวิ่งหนี เมื่อช้างกลับมาที่บ้าน หญิงสาวก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง โชคดีนะที่เธอไม่เป็นอะไร จ้ะพี่ขอบใจที่พี่เป็นห่วงฉัน พี่ไม่ห่วงของที่บ้านจะหายเลยหรือ ของหายก็หาใหม่ได้ แต่ชีวิตคนถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็หาใหม่ไม่ได้หรอกนะ ช้างบอก หญิงสาวได้แต่ยิ้มในความดีของช้าง จากนั้นเขาก็พูดต่อว่า เอาละเธอไม่มีชื่อ ต่อไปฉันจะเรียกเธอว่าแก้วก็แล้วกัน หญิงสาวพยักหน้ายิ้มรับ วันหนึ่งขณะที่เธอทำความสะอาดอยู่นั้น ช้างก็ได้พาใครคนหนึ่งมาที่บ้าน คนที่ช้างพามาด้วยนั้น เป็นผู้ชายแก่ๆ หน้าตาสะอาดสะอ้าน และดูเป็นคนเมตตา แก้วออกมานี่เร็ว เสียงช้างเรียก มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ คนคนนี้เขาเป็นหมอสมุนไพรน่ะ เขาจะช่วยรักษาโรคผิวหนังให้แก้ว หญิงสาวมองหน้าหมอคนนั้นและบอกไปว่า ขอบใจมากนะจ๊ะที่ช่วยฉัน หมอแก่ก็ได้ถามไถ่อาการของเธอ ทำให้รู้ว่าโรคผิวหนังที่หญิงสาวเป็นนั้นเป็นโรคที่รักษายากมาก จึงพูดกับช้างว่า ข้าเป็นหมอมา30 กว่าปี เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นโรคผิวหนังประหลาดนี่แหละ ข้าจะช่วยพวกเอ็งอย่างสุดความสามารถ แต่ตอบไม่ได้หรอกนะว่าจะหายหรือไม่ เมื่อแก้วเห็นสีหน้าช้างเป็นกังวลจึงตอบไปว่า ไม่เป็นอะไรหรอกจ้ะ ฉันชินแล้ว โรคที่ฉันเป็นอาจจะน่าเกลียด แต่ว่าฉันไม่รู้สึกทรมานอะไรเลย ช้างพูดกับหญิงสาวด้วยความห่วงใยว่า เอานะแก้ว มันต้องมีวิธีการรักษาสิ ฉันจะหาทางช่วยเธอให้ได้ ฉันสัญญา หญิงสาวยิ้มรับในความหวังดีของช้าง วันหนึ่งมีคนมาจ้างวานให้ช้างนั้นเป็นนายฮ้อย ช่วยเอาควายไปขายให้อีกเมืองหนึ่ง ซึ่งคนที่รับหน้าที่นี้ต้องเป็นคนเก่งทางด้านสติปัญญาและการต่อสู้ เพราะระหว่างทางที่ไปนั้นต้องผ่านป่าดงพงทึบ คนที่เคยผ่านไปเส้นทางนั้น บางก็ว่าที่นั่นมีอสูรกาย บางก็ว่ามีเสือร้าย บางก็ว่ามีโจรดักขโมยควาย ทำให้หน้าที่นี้ไม่มีใครกล้าทำ เพราะต้องเสี่ยงกับชีวิตตนเอง ช้างเมื่อเห็นว่านายจ้างให้ค่าจ้างเยอะ อีกทั้งใจหนึ่งก็อยากหาหมอดีๆมาช่วยเหลือแก้ว ซึ่งต้องใช้เงิน ตนจึงยอมอาสาไปเป็นนายฮ้อยพ่อค้าวัวควาย นอกจากนี้เขายังได้รับมอบหมายให้เอาสมบัติไปให้บ้านเศรษฐีอีกด้วย คืนนั้นช้างได้บอกกับแก้วว่า แก้วพี่ต้องเอาวัวควายไปขายที่เมืองอื่น ไม่อยู่บ้านหลายวัน รักษาตัวด้วยนะ หญิงสาวรับปากชายหนุ่ม คืนนั้นเองแก้วนอนไม่หลับ เป็นห่วงว่าช้างนั้นจะเป็นอะไรระหว่างทาง เธอคิดว่าถ้าเธอขอติดตามช้างไปด้วย กลัวว่าเขาคงไม่ให้เธอไป แก้วจึงแอบเก็บข้าวของแล้วซ่อนตัวในหีบใบหนึ่งเพื่อที่จะตามไปดูแลช้าง เมื่อช้างและบริวารออกเดินทางไปจนถึงเย็น ขณะที่ช่วยกันหาที่พัก แก้วก็ปรากฏตัวขึ้น ช้างตกใจจึงถามแก้วว่า แก้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แก้วจึงสารภาพกับช้างว่า ขอโทษพี่ด้วยนะจ๊ะ ฉันอดห่วงพี่ไม่ได้ จึงแอบตามพี่มา แก้วรู้ไหมว่ามันอันตรายมาก พรุ่งนี้ก็จะเข้าป่าดงพงทึบแล้ว ไม่รู้ว่าจะเจออันตรายอะไรอีกบ้าง ฉันรู้จ้ะ ถึงได้ตามมาไง เชื่อใจฉันเถอะจ้ะ ฉันจะพาพวกเราทุกคนปลอดภัย แก้วตอบ ช้างได้แต่ถอนหายใจ เพราะว่าถ้าจะกลับไปส่งหญิงสาว ก็กลัวว่าค้าขายไม่ทัน ครั้นจะปล่อยเธอไปคนเดียว ก็กลัวว่าจะหลงทางหรือเป็นอันตราย จึงจำใจตอบว่า ได้ครั้งนี้พี่จะยอม แต่อย่าให้มีครั้งหน้านะ ถ้าจับได้ว่าเธอขัดคำสั่งพี่ พี่จะทำโทษ หญิงสาวรีบพยักหน้า คืนวันนั้นแก้วตื่นมากลางดึก ด้วยสัญชาตญาณ หญิงสาวปีนขึ้นไปที่บนต้นไม้สูง แล้วสังเกตการณ์ในความมืดมิดเธอได้เห็นว่า ข้างหน้าไกลจากที่เธออยู่ประมาณ6 โยชน์ มีคนก่อกองไฟขึ้น และอีก10 โยชน์เธอก็ได้เห็นคนอีกกลุ่มหนึ่งก่อกองไฟเช่นกัน แต่ไฟกองนั้นเป็นกองเล็กๆ ทำให้เธอนึกในใจว่า แปลกจริง คนธรรมดา10 กว่าคนจะก่อกองไฟเล็กเช่นนี้หรือ ยิ่งถ้าได้มาในป่าดงดิบที่เป็นอันตรายเช่นนี้ เมื่อเธอคิดดังนั้นจึงรู้ทันทีว่า อีก10 โยชน์จะเจอกับโจรร้าย เพราะถ้าเป็นคนที่เดินทางไปค้าขายจะไม่ก่อกองไฟเช่นนี้ เมื่อถึงรุ่งเช้าแก้วได้บอกช้างว่า พี่ช้างอีก 4-5 โยชน์ถ้าเราเดินทางเร็วขึ้นก็จะได้เจอกับเพื่อนร่วมทาง ช้างดีใจมาก เพราะถ้ามีเพื่อนร่วมทางก็จะดี จะได้ช่วยเหลือกันยามมีภัย เขาจึงรีบออกเดินทาง ไม่ช้าก็เป็นจริงตามที่แก้วบอก ขบวนวัวควายที่ช้างไปเจอนั้นเป็นของอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งเขาทั้งสองก็ได้คุยกันว่า ข้าโชคดีแท้ที่ได้เจอกับเพื่อนร่วมทางค้าขาย จะได้ช่วยเหลือกันยามเดินทาง แก้วเมื่อได้เห็นว่าพ่อค้าขบวนที่สองเป็นมิตรก็โล่งใจ และเย็นวันนั้นแก้วได้บอกกับช้างว่า พี่ช้างหนทางข้างหน้าอาจจะมีพวกโจรดักซุ่มอยู่ ขณะที่พักกลางวัน เธอก็ได้ปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูง และได้สังเกตว่าสิ่งที่เธอคิดนั้นเป็นจริง พวกโจรได้ดักซุ่มอยู่ พวกมันมีกัน10 กว่าคน แก้วจึงมองพื้นที่รอบๆ และเห็นว่าไม่ไกลจากพวกที่มันอยู่ มีช้างโขลงหนึ่งเข้าไปในพื้นที่แห่งนั้นแล้วโดนโคลนดูด จึงคิดว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆ จะล่อพวกมันให้เข้าไปในพื้นที่นั่น จากนั้นเธอก็ได้เล่าในสิ่งที่ตนเห็นให้ช้างฟัง ช้างจึงปีนต้นไม้ไปสำรวจ และตกลงทำตามแผนที่แก้วได้บอกไว้ กลางดึกคืนนั้นช้างกับเพื่อนร่วมทางปรึกษากันเรื่องโจร จากนั้นพวกเขาจึงวางแผนเปลี่ยนเส้นทาง และทำทีว่าชะล่าใจเอาหีบของมีค่าออกมาไว้ที่โล่งแจ้งโดยไม่ปิดหีบ จากนั้นก็ทำตัวนอนหลับด้วยความเหน็ดเหนื่อย ฝ่ายโจรเห็นว่าพวกนั้นไม่ระวังตัว ด้วยความโลภพวกโจรไม่ทันสังเกตพื้นที่ จึงวิ่งฝ่าไปเอาของโดยไม่ลืมหูลืมตา และโดนโคลนดูดกันหมด แม้ว่าพวกโจรจะมีเยอะกว่า แต่ถ้าไม่มีสติปัญญาก็ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ หนำซ้ำยังให้เกิดเภทภัย นายฮ้อยช้างเมื่อเห็นว่าพวกโจรโดนโคลนดูดจึงพูดขึ้นว่า เจ้าโจรผู้โง่เขลา แกคิดจริงๆหรือว่าพวกฉันไม่รู้ว่าพวกแกดักซุ่มอยู่ เป็นยังไงล่ะ ไม่ทันปล้นโดนโคลนดูดซะงั้น พูดจบขบวนนายฮ้อยสองขบวนก็ได้ออกเดินทางต่อ ระหว่างที่เดินทางไปนั้น พวกเขาก็ได้เจอกับพ่อค้าขบวนที่สามซึ่งขบวนนี้เป็นขบวนที่ใหญ่ ช้างจึงอยากเป็นมิตร เพราะจะได้ช่วยเหลือกันได้ แต่เมื่อเขาได้เข้าไปพูดคุยกับพ่อค้าขบวนที่สามก็โดนปฏิเสธ เพราะกลัวว่าขบวนอื่นจะเป็นภาระ เมื่อพ่อค้าสามขบวนเดินทางมาถึงสะพานเก่า เพื่อที่จะข้ามฟากไปอีกภูเขาลูกหนึ่งทำให้เดินทางไปพร้อมกันไม่ได้ พ่อค้าวัวที่หยิ่งยโสขบวนที่สามก็ได้บอกกับช้างว่า ข้าอยากให้ขบวนของข้าออกเดินทางเป็นขบวนแรก พวกเจ้าเห็นด้วยหรือไม่ ช้างจึงตอบว่า ได้เชิญท่านไปก่อนเถิด คืนนั้นขบวนพ่อค้าขบวนที่สองจึงถามว่า พ่อช้างทำไมยอมให้พ่อค้าขบวนที่สามเดินนำเราไปก่อน อย่างนี้เราไม่เสียเปรียบหรอกหรือ ช้างตอบว่า ข้างหน้าเป็นป่าดงดิบ มีอันตรายรอบด้าน ให้พ่อค้าคนนั้นไปก่อนดีแล้ว เป็นการให้เขาไปสำรวจเส้นทาง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อเรา เส้นทางที่เขาเดินผ่านไปก่อนนั้น เราไม่ต้องมานั่งถางหญ้าให้เหนื่อย เพราะขบวนนั้นได้ถางหญ้าทำทางให้แล้ว ไม่นานพ่อค้าวัวขบวนที่สามก็ได้มาถึงภูเขาลูกนั้น ระหว่างทางที่เขาผ่านก็ได้เจอสาวงามมารอต้อนรับ โดยหารู้ไม่ว่าผู้หญิงเหล่านั้นเป็นผีแม่ม่ายที่จะเอาผู้ชายไปอยู่ด้วย และเป็นทาสรับใช้พวกนาง พี่จ๋าเดินทางมาเหนื่อยๆมาที่ร้านของพวกฉันก่อนดีไหมจ๊ะ ร้านของพวกฉันน่ะมีอาหารอร่อยๆมีสุรารสชาติดีที่พี่ไม่เคยดื่มที่ไหนมาก่อน หญิงสาวพูด พ่อค้าขบวนที่สามหลงในความงามของหญิงสาวไม่เฉลียวใจจึงตอบตกลง เมื่อพวกเขาได้เข้ามาในร้านของเหล่าผีแม่ม่ายก็หลงยินดีใจที่ได้เจอกับผู้หญิงสวยๆและติดในรสชาติอาหารโดยไม่มีใครระวังตัว พวกเธอก็ได้พรางตาเพื่อที่จะฆ่าชายเหล่านั้นโดยการเนรมิตห้องนอนอันหนานุ่มเพื่อให้เหล่าพ่อค้าเข้าใจว่าเป็นห้องที่จะได้ร่วมอภิรมย์กับเธอ แต่แท้จริงแล้วห้องนั้นก็คือหน้าผาสูงชันที่ได้หลอกล่อผู้ชายที่โลภด้วยราคะให้มาติดกับดัก เพราะถ้าย่างก้าวไปห้องนั้นก็จะตกจากหน้าผาและพวกพ่อค้าก็ทยอยตายกันทีละคนจนไม่เหลือ ต่อมาขบวนค้าวัวของช้างและขบวนค้าวัวที่สองก็มาถึง พวกผีแม่ม่ายก็ได้วางหลุมพรางไว้เช่นเดิม พี่จ๊ะเหนื่อยอย่างนี้ มามะมาดื่มสุรา ดูพวกฉันร่ายรำแล้วค่อยไปต่อ พ่อค้าคนที่สองตกตะลึงในความงามจึงบอกไปว่า ได้สิจ้าน้องสาว แต่ทว่าช้างได้ห้ามไว้ จึงตอบกับพวกนางไปว่า พวกฉันมีงานที่ต้องทำอีกมาก ตอนนี้ยังไม่สะดวก และเขาก็ได้แอบกระซิบพ่อค้าขบวนที่สองว่า เพื่อนเอ๋ยอย่าได้โดนพวกนางหลอก จงดูเงาสิ พวกนางไม่เห็นมีเงาเลยสักคน พ่อค้าขบวนที่สองได้ฟังดังนั้นก็ตกใจ และคิดว่าพวกนางคงไม่ใช่คน ด้วยความมีสติปัญญาอันเฉลียวฉลาดของช้าง ทำให้สองขบวนรอดมาจากเมืองผีแม่ม่ายได้ ขอบใจพ่อช้างมากเลยนะที่ช่วย ไม่อย่างนั้นข้ากับบริวารคงกลายเป็นผีไปแล้ว ถ้าอยากให้ตอบแทนอะไรก็บอกข้าได้ ช้างจึงบอกว่า ตัวข้านั้นไม่ต้องการอะไรหรอก เว้นแต่ว่าน้องสาวข้าป่วยเป็นโรคผิวหนัง ท่านพอจะหาหมอดีๆให้ได้ไหมล่ะ ดีเลย พ่อข้าเป็นหมอวิเศษ ก่อนที่ข้าจะเดินทางมาที่นี่ ได้เตรียมสมุนไพรมาให้ข้ามากมาย นี่ข้ามอบให้ท่าน ช้างได้กล่าวขอบใจพ่อค้าขบวนที่สอง จากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางต่อ ในที่สุดพ่อค้าทั้งสองขบวนก็ได้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย พวกเขาก็ได้ค้าขายวัวควายไปจนหมด แล้วช้างก็ได้นำสมบัติไปคืนให้เจ้าของได้อย่างปลอดภัย ส่วนแก้วนั้นหลังจากที่ได้ดื่มกินยาสมุนไพรที่ช้างให้แล้ว ผิวหนังที่เริ่มเปื่อยก็แห้ง และลอกออกราวกับดักแด้ ผิวพรรณของเธอนั้นกลับมาเหมือนผิวเด็ก ขาวออกแดงระเรื่อ จนทุกคนได้พบเห็นตกตะลึงในความงาม มีชายหนุ่มมากมายเข้ามาจีบแก้ว แต่แก้วนั้นหาได้สนใจไม่ เพราะคนที่แก้วรักก็คือช้าง และช้างก็รักแก้วเช่นกัน พวกเขาทั้งสองตกลงปลงใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แต่ไม่นานก็เกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง แก้วนั้นป่วยกระทันหัน จนวิญญาณของเธอนั้นออกจากร่างขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ แก้วได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นนางฟ้าตกสวรรค์ เพราะเธอได้ทำผิดกฎจึงถูกลงโทษไปที่เมืองมนุษย์เพื่อชดใช้ความผิด แล้วตอนนี้เธอก็กลับตัวเป็นคนดี จึงกลับมาเป็นนางฟ้าเหมือนเดิม แก้วคิดถึงสามีมากจึงไปขอร้องพระอินทร์ พระอินทร์เมตตาจึงสงเคราะห์ให้เธอ และในที่สุดแก้วก็ได้กลับมาที่โลกมนุษย์ครองคู่กับช้าง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป